มูซอลี อัลมูอัมมา ยื่นใบลาออกจากตำแหน่งประธานสโมสรของอัลนาเซอร์เพื่อแสดงความรับผิดชอบกับผลงานอันย่ำแย่ของทีม รวมไปถึงการใช้เงินมหาศาลในการคว้าตัวคริสเตียโนโรนัลโดกองหน้าทีมชาติโปรตุเกสมาร่วมทัพสำหรับอัลนาเซอร์สร้างความฮือฮาไปทั่วโลกโดยการคว้าตัวโรนัลโดมาร่วมทีม หลังแยกทางกับแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดเมื่อช่วงปลายปี สองพันยี่สิบสอง ด้วยสัญญา สอง ปี ค่าจ้างปีละ สองร้อย ล้านยูโร และโบนัสในการทำสัญญาอีก หนึ่งร้อย ล้านยูโร อย่างไรก็ตามการมาของ ซี อาร์ เซเว่น ไม่ได้ทำให้ทีมดีขึ้น โดยปัจจุบันผลงานของอัลนาเซอร์แย่ลงไปเรื่อยๆ และมีโอกาสที่จะไม่ได้แชมป์ลีกในฤดูกาลนี้ และล่าสุดเพิ่งตกรอบรองชนะเลิศฟุตบอลถ้วย หลังแพ้ให้กับอัลเวดาที่เหลือผู้เล่น สิบ คน ศูนย์ประตูต่อหนึ่ง ทำให้ประธานสโมสรวัย สี่สิบเจ็ด ปี ขอรับผิดชอบด้วยการขอลาออกจากตำแหน่งในที่สุด นอกจากนี้มีการเปิดเผยบทสัมภาษณ์ของมูอัมมาว่า ผมเคยถูกหลอกแค่ สอง ครั้งในชีวิต อย่างแรกคือตอนที่ผมซื้อเคบับ สาม ชิ้น แต่พวกเขาให้ผมมาแค่ สอง ชิ้น และอย่างที่ สอง คือตอนที่ผมเซ็นสัญญากับคริสเตียโนโรนัลโด